ถ้าธุรกิจของคุณต้องการทำเลที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของภาคอีสาน นี่คือจุดที่ใช่โกดังคลังสินค้าของโครงการ Meritia ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ติดถนนใหญ่ สี่ เลน เส้นราชสีมาโชคชัย ห่างจากตัวเมืองเพียง สิบ กว่านาที ทางเข้ากว้างรถเทรลเลอร์เข้าออกสะดวก นี่คือจุดยุทธศาสตร์การขนส่ง เหนือสู่ขอนแก่น และอีสานเหนือผ่านถนนวงแหวน ใต้สู่บุรีรัมย์และอีสานใต้ผ่านเส้น ยี่สิบสี่ ตะวันตกมุ่งสู่กรุงเทพและภาคกลางผ่านเส้น ยี่สิบสี่ ตะวันออกเชื่อมตรงสู่ อี อี ซี ผ่านเส้น สามศูนย์สี่ ทำให้คลังสินค้าของเราได้รับความไว้วางใจจากบริษัทระดับมหาชนชั้นนำมากมาย พื้นที่อาคารเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร ถึงเกือบ หมื่น ตารางเมตร ระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาพร้อม ก่อสร้างตามมาตรฐานวิศวกรรม และสามารถปรับแบบสร้างใหม่ได้ ตามที่คุณต้องการหรือ Build to Suit เพื่อให้อาคารตอบโจทย์ธุรกิจของคุณมากที่สุด เพราะทำเลดีคือหัวใจของธุรกิจ จองพื้นที่ของคุณวันนี้ในทำเลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโคราช โทร ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า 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 หนึ่ง เราพร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกับคุณ